อันนี้ถือว่ายกขึ้นสูงนะครับ เครื่องมากไฟอันนี้คือรายการยกขึ้นสูงนะครับ ตักใส่แม่ลูกนะครับ แต่ว่าดินก็แข็งครับ กะ กุ้งกีมันใหญ่มันตันเนาะครับ มันอยากสิสายน้อยเนาะครับ แต่ว่าอามเขาเห็นบ่ครับมัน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 บ่แม่นว่ามันนั่นเด้ครับ คือดินมันแข็งนะครับ แต่ว่าผมมักแต่จังหวะ มักไฟนี่ เห็นว่าเบิ่งสวิงมันครับ บ่แพ้กันล่ะครับกับรถใหม่ครับสวิงอะครับ แต่ว่ามันก็ บ่บ่มันก็บ่คือรถใหม่เนาะ ก่อนรุ่นสิบสิดังไงโอ้ยมากไฟผมก็ปังมาก่อนล่ะครับเบิ่งครับ อ่าเบิ่งครับเบิ่งครับ มากไฟแบบเบิ่งอยากรู้ว่ามัน นั่นบ่ครับเบิ่งเลยครับ ยกสูงนี่ครับ กินกำลังรถนะครับขันรถบ่ดียืดแขนบ่ออกโหลดนะครับเบิ่งไว้ครับควันดำปื้อนะครับขันรถบ่ดีนะครับ ขันเคียงติดโหลดนี่ควันดำนะครับระบบบ่ดี อันนี้ มันตักบ่เข้าครับเป็นปกติของรุ่นนี้ครับเพราะว่ามันเฮ็ดมาไว้นะครับมันก็สิบ่แรงปานใดนะครับ คือมันเน้นอาศัยความไวนะครับมันเราก็บ่แม่นกุ้งกีมันนะครับอันนี้กุ้งกีเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ปากกว้าง หนึ่งจุดสอง ซึ่งว่ามันสิต่างนะครับคันเป็นกุ้งกีของมันก็สิจวดกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็สิอุ้มดินหน่อยๆนะครับแต่ว่าผมเอาดินมาตักดินใส่ดำมันก็ต้องเน้นอุ้มนะครับ นะครับ ควันบ่ไหลนะครับควันบ่ดำบ่ไหลนะครับ คันรถบ่ดีตักบ่ขึ้นนะครับ ยกแขนขึ้นนี่ก็อื้อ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 ฟังเสียงเคียงครับ เป็นไงครับเสมอบ่ครับ แต่ว่าเสียงมันมีทอยเสีย ขาดนะครับปลายทอยเสียมันก็เลยแบบดังบ่ม่วนปานใดนะครับ เบิ่งระบบ นี่ครับคือคือรถระบบได้นะครับเบิ่งครับ ควันบ่ไหลนะครับ แต่ว่าถามว่าแรงบ่ยอมรับอยู่ครับว่าบ่แรงครับบอกเลยครับตำนี้ บ่แรงครับเจอดินแข็งนะครับ กุ้งกีไงครับ ยืนเสมอกันใส่กันเลยนะครับใส่กับรถ พ่วงนะครับ ซึ่งคันนี้ความร้อนอยู่ประมาณที่นะเดี๋ยวอากาศเดี๋ยวนี้เนาะอากาศมันเย็นนะครับมันสิได้อยู่ประมาณหกขีดนะครับ แต่ว่า ถึกหน้าร้อนเข้าไปเนี่ยผมว่าต้องอยู่แปดอยู่เก้านะครับ ซึ่งเฮาก็หน้าร้อนเนาะครับอากาศมันร้อนเนาะแต่นั่งอยู่แต่เฮานั่งอยู่หน้ารถแท้ๆยังร้อนนะครับ มันก็เป็นปกติของรถเก่านะครับความร้อนนะครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้ลองเบิ่งครับต้อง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 รอเบิ่งครับเพราะว่าผมเซ็ตค่อยๆเซ็ต เก็บงานนะครับ รถใส่เองนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ อยู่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 อย่างเดียว อันนี้ผมตักให้เขาเจ้าไอ้ไส้นะครับ ตักพวงละห้าร้อยนะครับ ซึ่งรถดำน้อยเขาก็ อ่าเบิ่งเบิ่งครับว่าแล้วครับรูปหลายครับ มักย่องครับ เหมือดครับบอกแล้วอย่าท้า สองหกครับสองหก เจ โอ ครับเบิ่งครับ สองหกเกียร์อีตันนะครับ ถ้าเป็นอีตันไงนี่จังก็นี่ครับ โอ้ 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 ป้าตัว ก็ได้เสืออ่ะ โอ้ ถึงงงว่ามันบ่มีคนถ่ายกล้องให้นะครับ อันนี้ก็รถน้อยเฮานะครับ เลี้ยงกระจอกกระแจกน้ำมันนะครับ เอาเบิ่งเบิ่งไมโครรายการต่อไปนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เหมาะกับงานเคลียร์ลิง เคลียร์ลิงนะครับรถรุ่นนี้เหมาะเคลียร์ลิง ตัว <laughs> ไปพุ่นนะ มึงจะเลียนเดียวไปใส่ เอาหันละสนอ จัดไปครับ เดี๋ยวผม ต้องได้ไปครับให้เข้าเจ้าแล้วนะครับเยี่ยนกันนะครับเด็ก เอ้ามันก็มาถ่ายมากูมาถ่ายทางนี้มึงก็ไปหันทางหุ่นเนาะบักหามเอ้ย ถ่ายทางพี่ไปหันทางหุ่นแม่ ก็ได้ข่าวว่าจะว่า โอ้ยกูถ่ายอยู่ทางหนึ่งเว้ย บ่ไหวบ่ไหวซอยกันทำไมหากินนะแม่ ไปเบิ่งได้ไปเบิ่งได้อยู่ในซองของผมอ่ะ เบาๆครับ ไปอะ ไปเชียง ไปเบิ่งอย่าขวางเลยนะล่ะเฮ้ย <laughs> โอ้ยหุยวันเจ้าจะไป
เจ้าไปฮอดไหน บ่ไปฮอดบักโชกแล้วดิ บักโชกไหนๆมันน่ะ
เบิ่งครับรถเบารถดำบอกกันครับ โอ้ตกแก่อีกแล้ว